นักฟุตบอลทีมชาติไทยครับก็ซ้อมเป็นครั้งแรกครับหลังจากเดินทางถึงประเทศกาตาร์ครับ ความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ล่าสุดได้ทำการซ้อมวันแรก หลังจากเดินทางถึงเมืองโดฮาประเทศกาตาร์ โดยการซ้อมวันนี้เป็นเพียงการยืดกล้ามเนื้อสลับกับการวิ่งเอาแรงเท่านั้นเพราะนักเตะมีสภาพเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ด้านวินเฟรดเชฟเฟอร์โค้ชบอลทีมชาติไทยก็ให้ความเห็นว่า ตอนนี้สภาพทีมโดยรวมถือว่าดีทีเดียว นักเตะทุกคนมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรื่องสภาพอากาศในกาตาร์นั้น ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว อีกทั้งสนามที่กาตาร์จัดให้ ก็เป็นสนามที่สมบูรณ์แบบมาก ตนรู้สึกพอใจ
No, this is training center is beautiful. We have a very good field, two field. You can play stadium, national stadium here. And this was a very good idea. We go to Qatar before. The weather is the same in, I hope, in Saudi, and acclimatation. Yes, I hope it's good. And we can make a tactic, more tactic. Field is very good.
ส่วนในรายของอดุลลาโซที่ยังไม่สามารถเดินทางมาได้นั้น เชฟเฟอร์ให้ความเห็นว่า อดุลจะสามารถเดินทางมาได้ตอนดึกของวัน แต่มาถึงก็คงเหนื่อยกับการเดินทาง ตนอาจจะให้อดุลพักหรือไม่ก็ซ้อมเพียงเบาๆเท่านั้น โดยหลังจากซ้อมเสร็จทางทีมได้ปล่อยนักเตะพักผ่อนตามอัธยาศัย โดยการซ้อมในวันพรุ่งนี้จะเริ่มจากการฟิตเนสเวลา 10 นาฬิกา หลังจากนั้นจะซ้อมตามปกติเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาในกาตาร์ซึ่งจะตรงกับไทยคือ 22 นาฬิกา โดยทีมชาติไทยครับจะมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมในดิวิชั่น 1 ของกาตาร์ครับในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ครับ ทางทีมงานฟุตบอลสยามทีวีครับจะรายงานผลมาให้ทราบครับ การอัครสเมธรายงานจากประเทศกาตาร์ครับ